สวัสดีครับนะครับนี่คือเทปแรกของเรานะครับสำหรับกลุ่ม Grean Rider นะครับวันนี้เราจะมาทำบุญกันนะครับนี่คือจุดนัดแรกของเรานะครับนั่นก็คือแม็กเวลูลาดพร้าวร้อยหนึ่งนั่นเองครับ เอาขณะนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับนี่ก็คือกลุ่มที่จะไปทำบุญด้วยกันนี่คือในโซนของบริเวณลาดพร้าวแล้วก็รวมถึงโซนปากเกร็ดนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับคนที่เริ่มกิจกรรมนี้แล้วก็ แนวคิดว่าทำไมเขาถึงอยากไปทำบุญกันดีกว่าครับ เอาละครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อผมขิงครับ เกรียน Rider ตัวจริงนะครับ
อ่าครับนี่ก็คือประธานของกลุ่มที่ริเริ่มกิจกรรมนี้นะครับอยากทราบว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับที่ทำให้เริ่มกิจกรรมทำบุญครั้งนี้ครับ
แรงบันดาลใจก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ คือความเกรียนของเรามันมันส่วนใหญ่คนเขามองกันในแง่ลบ เราก็ <laughs> เออคือจะทำให้มัน มันมีความแบบมันมี movement ขึ้นมาว่าเออให้คนเขามองว่า กลุ่มรถมอไซค์เนี่ยมันมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดอะก็คือเราก็ทำดีกันบ้างเพราะว่า ทุกทุกครั้งที่ออกเนี่ย มันก็จะต้องแบบมีการทำเพื่อเพื่อสังคม ช่วยคนแก่ ช่วยหมาช่วยเด็กช่วยช่วยทุกอย่างทำทุกอย่าง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันอีกที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อ่ากำลังจะไปครับกำลังจะไปนี่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อ่าตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบก็ไงเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตรงโลตัสปากเกร็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่กันนั้นก็จะไปซื้อของซื้ออาหารมาบริจาคทีเดียว เรียวๆไปเลย
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะดูกันนะครับว่าวันนี้ในช่วงของที่เราไปทำบุญรวมถึงเกร็ดความรู้ต่างๆในช่วงของรายการเราเนี่ยมีอะไรบ้างไงเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ
ไม่ ง่ายจะตาย รักรู้มากไปมันก็ใช่ที่ขอให้เข้าใจเท่านั้นคงดีไม่ว่าเมื่อไร ไม่ว่าที่ใด
เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โลตัสแครายแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดบริจาคคร่าวๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองครับนับว่าสูงพอสมควรนะครับแต่ว่ายังไม่พอครับเดี๋ยวเราจะมีอีกกลุ่มหนึ่งตามมาสมทบนะครับเราจะดูว่ายอดบริจาควันนี้ทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองครับและเดี๋ยวด้านหลังผมนี้นะครับก็คือน้องๆนะครับที่ จะมารวมตัวกันทำบุญที่บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวจะดูกันว่าบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดเนี่ยน้องเขาอยู่กันยังไงแล้วเราซื้ออะไรไปบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมกันครับ
ง่ายจะตาย แสนสบาย หาทางออกมันไม่มีหรอกทำ
เอาละครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปในโลตัสแล้วนะครับยอดบริจาครวมคร่าวๆตอนนี้ สองหมื่น บาทแล้วครับสูงกว่าเมื่อกี้ตั้ง เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าวันนี้ทั้งหมดเต็มที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งกันครับ
ใครก็ตามแต่โลกคงดูสวยงาม หากเธอหมดคำถาม เริ่มใจฉัน ไม่เห็นจะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนะครับยอดบริจาครวมทั้งหมดอยู่ในกำมือผมแล้วครับนั่นคือยอดทั้งหมด สามหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบหก บาทนั่นเองครับโอ้ยนี่ขนาดเรามารวมทำบุญกันแค่เล็กๆน้อยๆนะครับไม่อยากคิดเลยว่างานต่อไปเนี่ยเราจะทำบุญมากถึงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับก็ใกล้เวลาแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดเลยครับผม เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาแล้วนะครับบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนั่นเองนะครับ ตรงที่อยู่ของเราเนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่นะครับแต่สังเกตได้ว่าเรามีกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับที่มาจอดรอกันอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงผมด้วยนะครับก็แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เป็นเหมือนการรวมกลุ่มของคนรักมอไซค์ใน ในฐานะการร่วมทำบุญเราไม่ได้ ทำแบบให้เป็น ความเดือดร้อนให้ใครเราเน้น ความสนุกสนานแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูของนะครับ จากยอดบริจาคเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เราก็ได้ของจัดพอที่จะเลี้ยงน้องได้ถึงสองร้อยคนนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันว่าของเนี่ยมีอะไรบ้าง
ชีวิตก็ต้นทุนความคิดก็ต้นทุนทุกอย่างมีราคา อย่าละเลย โลกที่ดีกว่านี้ ช ชีวิตที่ดีกว่านี้
ของเราจะเป็นของทั่วไปนะครับที่จำเป็นต้องใช้รวมไปถึง พวกผงซักฟอกแล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันคือของจิปาถะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถทำให้น้องๆกลุ่มเนี่ยมีความสุขได้นะครับรวมถึงของหวานที่เราเตรียมมาไม่อั้นชนิดว่างานเนี้ยน้องเขาอิ่มกันแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนช่วงกิจกรรมกันเลยว่ากิจกรรมที่น้องๆเข้ามาเนี่ยสองร้อยชีวิตเนี่ยน้องก็จะขำกันสนุกสนานขนาดไหน
โลกที่ดีกว่านี้ ชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันมีภาพที่งดงามอยู่ในใจ แม้ว่าเจอกี่ครั้ง ฉันก็จะสร้างสรรค์ ดื้อรั้น ให้สุดทาง ที่ดี
เลยอ่าเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราขอตัวแทนแต่ละโซนนะครับขึ้นมาช่วยประกบน้องๆเดี๋ยวเราจะมีเกมให้น้องๆเล่นสามคนอ่าเป็นเป็นเป็นหัวหน้านำน้อง อ่า
พี่ชัย ดูพี่ชัย
อ่ามาเลยมาเลยไหนใครพี่ใครอ่า
ดูพี่ชัย ดูพี่ชัย
มาเลยครับมาเลยครับโอเคอ่าได้แล้วหนึ่งท่านอ่าไปอยู่ที่เลยครับหนึ่งท่านอ่าตรงกลางตรงกลางอ่าตรงกลาง โอเคกลางตรงกลางครับอ่าทีมนี้นะครับอ่าอันนี้ทีมลิน โอเคไหนท่าขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไง ท่าขี่มอเตอร์ไซค์ไหนทำท่านี้อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมขอพี่ๆช่วยร้องเพลงด้วยนะครับเพลงมันสั้นนิดเดียวเองง่ายๆมอเตอร์ไซค์ ขี่ไป กระตุกกระตุก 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 อ่าทีนี้เดี๋ยวเราอ่ะเตรียมเตรียมพร้อมตั้งท่าขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ขี่ไปกระตุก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 อ่า
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจ ต้องไม่ลอง ไม่หวยเหมือนใครใคร
ดูนี่ทีมไหนดังสุดอ่ะทีมตรงกลางขอเสียงหน่อยครับ อ่าทีมทีมขอเสียงหน่อยครับ ตัดสินไม่ถูกเลยแสดงว่าอย่างนี้เท่ากันหมดเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับก็กิจกรรมข้างบนเวทีเนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเราก็ให้น้องมาเล่นท่า มอเตอร์ไซค์ชึกๆๆๆนี่อ่า ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการแจกน้องๆเขานะครับก็เห็นน้องๆแต่ละคนที่มาร่วมทำบุญในการทำบุญใหญ่ของเรานะครับครั้งนี้ก็รู้สึกว่า อิ่มอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อยากให้มีความสุขส่วนของที่น้องเขาได้รับทุกคนเนี่ยถึงมือน้องทุกคนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาทำบุญที่นี่นะครับแนะนำครับเพราะว่า น้องๆที่เนี่ยมีตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงคนที่อายุมากขึ้นแล้วแต่ว่าน้องเขาก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้แต่แต่ถึงอย่างนี้งั้นเราก็ต้องการที่จะให้มีรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับอยากให้มีความสุขมากขึ้นแล้วก็เราอยากให้ เด็กๆเนี่ยได้มีรอยยิ้มตลอดไปก็เดี๋ยวทราบว่าหลังจากที่กลุ่มเราทำบุญแล้วเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงๆก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งมาเลี้ยงอาหารตอนกลางวันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับมอไซค์เห็นน้องๆเขาอยากถ่ายรูปร่วมกับมอไซค์ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องๆเนี่ยที่ถ่ายรูปร่วมกับมอไซค์เนี่ยเขาจะมีสีหน้ายังไงอยากมีความสุขขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โลกที่ดีกว่านี้ ชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันมีภาพที่งดงามอยู่ในใจ แม้ว่าเจอกี่ครั้ง ฉันก็จะสร้างสรรค์ ดื้อรั้น ให้สุดทาง ที่ดี ฉันมีความเชื่อฉันมีความหวังฉันมีความฝันฉันมีปัญญาโลกที่มีปัญหาฉันจะหาทางออก
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การสัมภาษณ์ตัวแทนแต่ละโซนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสัมภาษณ์ใครคนแรกกันดี
และจะ
เห็นไหมครับมีรถสวยๆเยอะแยะเลย อ้าวพี่ชัยสวัสดีครับ อ่าพี่ชัยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อเฉลิมชัยพ่วงแพรครับ ชื่อเล่นชื่อชัยครับ
โลกที่ดีกว่านี้
สาเหตุที่พี่ชัยมาร่วมทำบุญในครั้งเนี้ยเกิดจากอะไรครับ
เออจริงๆปกติเราก็มากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มีตัวตั้งตัวตีมีน้องจาก Grean Rider มาชวนก็ก็ก็ยินดีครับยินดีได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆครับ
อ๋อครับ
ขึ้นเลยวัยรุ่น
นี่อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ให้น้องๆได้มาร่วมสนุกกันใช่ไหมครับ
ครับก็ เรามีโอกาสที่ดีกว่าเราก็แบ่งแบ่งกันอะไรเงี้ยครับโลกก็น่าอยู่เหมือนกัน ผมคิดอย่างนั้นนะ
ความประทับใจในการมาทำบุญครั้งเนี้ยที่บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนปากเกร็ดเนี่ยมีมีความรู้สึกยังไงครับ
เอ่อรู้สึกดีมากครับเพราะว่าปกติแล้วผมผมอาจจะมาเป็นหน่วยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามากันได้ เกือบเกือบเจ็ดสิบคันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกดีครับแล้วก็ทุกคนก็มีระเบียบ โดยที่เราไม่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 ได้นัดหมายอะไรกันมากมายอะไรเงี้ยคือทุกคนก็มีระเบียบนะครับ คือสำคัญครับว่าเราให้เกียรติสถานที่ตรงนี้มันเป็นที่ อ่าพูดจริงๆก็คือที่พักฟื้นผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไม่มีมาแบบมาเบิ้ลเสียงดงเสียงดังอะไร ตรงนี้เราต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึงนะครับ
ครับไงก็ขอบคุณพี่ชัยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกอีกโซนหนึ่งนั่นคือโซนนนทบุรีนะครับตามมาเลยครับ อันนี้คือกลุ่มกลุ่มอะไรนะครับ
โซนนนท์ค่ะ
โซนนนท์ค่ะ
นี่โซนนนท์โซนนนท์
ต้องขย่งด้วยนะ
<laughs> เอาละครับโซนนนท์สัมภาษณ์สองคนได้เลยนะแล้วก็เราจะมารู้ว่าอยากรู้ว่าสาเหตุที่มาทำบุญครั้งนี้เกิดจากอะไรครับ
ท่องเที่ยวกันเยอะมาแล้วค่ะไหนก็ร่วมทำกิจกรรมกันมาเยอะแล้วก็คือร่วมกันทำบุญด้วยค่ะ
อืม
อ๋อแล้วปกติโซนนนท์เนี่ยออกทริปกันบ่อยไหมครับในเรื่องของทริปการทำบุญแบบนี้ครับ
ก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมไหนเราก็คือจะไปร่วมด้วย อืม ประมาณนั้นชวนชวนกันไปออก
ใช่ใช่
ก็คือแล้วถ้าเป็นทริปทั่วไปอะครับแบบออกเป็นประจำเฉลี่ยเดือนละกี่ครั้งหรือว่านานๆที
ก็แล้วแต่เทศกาลเนาะ ถ้าเกิดแบบว่าหยุดยาวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอ่อคิดทริปกันล่วงหน้าว่าเราจะไปไหน อืม
คือกลุ่มเราปกติก็คือจะ meeting กันทุกศุกร์อยู่แล้วค่ะคือมีอะไรก็คือมาคุยกันมามีที่ไหนก็คืออ่าแนะนำกันไปอะค่ะ
อ้าวแล้วถ้าบอกว่าสมมติว่าเนี่ยผมเป็นคนที่กำลังดูรายการอยู่เนี่ยแล้วอยากอยากมาร่วม meeting ที่โซนนนทบุรีเนี่ยเราไปเจอกันได้ที่ไหนครับ
ต่อเลยค่ะ
เจอได้ที่ Mac เอสพนาดค่ะ ทุกวันศุกร์สองทุ่ม ถ้าเกิดไม่เจอไปที่กิสโมนะคะ ชินาเขตซอยหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะแล้วขอคำแนะนำหน่อยว่าเห็นออกทริปร่วมกันน่าจะเยอะอยู่ขอได้สักข้อหนึ่งว่าเวลาออกทริปเนี่ยอยากเตือนอะไรสำหรับคนที่มือใหม่ออกทริปครับ
อืมก็อยากจะเตือนเรื่องการ safety อุปกรณ์ พวกเสื้อกาดถุงมือรองเท้า อยากจะเน้นให้ปลอดภัยแล้วก็รัดกุม แล้วเวลาขับก็อยากจะให้ขับแบบระมัดระวังกันนิดนึง ก็อย่าเร็วมากแล้วก็อย่าคะนอง ต้องนึกถึงคำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นด้วยอืม
แล้วก็อย่าลืมรักษากฎจราจรด้วยนะคะ
โอ้
<laughs>
ย
นี่นะครับและนี่นะครับคือกลุ่มของโซนนนทบุรีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์อีกโซนหนึ่งครับเหนื่อยครับแต่ว่ายังไม่หยุดเท่านี้เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าทราบข่าวในการทำบุญครั้งนี้ว่าทำไมเขาถึงอยากมากันดีกว่าครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมอูครับ
ครับทราบข่าวการทำบุญครั้งนี้จากที่ไหนครับ
อ่าจากในกลุ่มเพจของเกียร์ Rider ครับ
อ๋อครับแล้วปกติคือพี่อูเล่นรถประประเภทนี้นานหรือยังครับ
ก็ปีปีกว่าแล้วครับ
ครับใครที่ไม่เห็นนะครับนี่นะครับรถพี่อูนะครับ อันนี้เจ้านี่มีที่มามายังไงครับ
เจ้านี่มีที่มายังไงได้ตกทอดมาอีกทีครับซื้อต่อจาก คนรู้จักมาอีกทีหนึ่ง ก็มาสภาพนี้แล้วก็มานั่งแต่งให้ใช้งานได้สมบูรณ์อีกนิดนึง ก็ใช้งานได้
อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากจะมาทำบุญที่นี่บ้างว่าควรจะเตรียมพร้อมหรือว่าอะไรบ้างครับ
ก็อ่าอยากบอกว่ายังยังมีกลุ่มพวกที่ต้องการความช่วยเหลือเยอะครับพวกอย่างพวกเด็กเด็กพวกนี้หรือพี่ๆด้วยซ้ำเพราะว่าบางคนก็อายุเยอะๆแต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นั่นแหละครับผมก็ยังไงก็ช่วยกันมาทำบุญครับเพื่อให้น้องเขาอยู่กันได้อย่างมีความสุขครับ
โลกที่ดีกว่านี้ ชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันมีภาพที่งดงามอยู่ในใจ แม้ว่าเจอกี่ครั้ง ฉันก็จะสร้างสรรค์ ดื้อรั้น ให้สุดทาง ที่ดี
เท่าที่เห็นนะครับเรามาทำบุญที่บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนปากเกร็ดเนี่ยมันมีตั้งแต่เด็ก เด็กเล็กๆอ่ะเล็กจริงๆจนถึงเด็กโตแต่ว่าเขามีเรื่องของพิการทางสมอง เราก็บางทีเรา เราเครียดของเราอ่ะแต่เรามีร่างกายยกครบสามสิบสองแต่น้องเขาเนี่ยเรื่องของสมองเรื่องของสติปัญญาที่เขาไม่สามารถอยู่ได้ด้วยสังคม ใหญ่ๆขนาดเนี้ยแต่น้องก็สามารถมีสังคมเล็กๆที่มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขในแง่เล็กๆน้อยๆเนี่ยเรามาทำกิจกรรมถึงแม้จะเป็นสองชั่วโมงของเราแต่ก็ถือว่าเป็นสองชั่วโมงที่มีค่าสำหรับเด็กเราได้เห็นน้องๆแต่ละคนยิ้มเวลาเราเอาขนมเอาของหวานเอาอะไรมาให้ ทีเนี้ย ผมอยากจะฝาก นิดนึงสำหรับคนที่ ท้อถอยในชีวิต ผมอยากให้ลองมาทำบุญแบบนี้ดูครับมาเห็นหน้าเด็กที่เขาเห็นความหวังแต่น้องเขามีความสุขได้ ในสังคมคนกรุงวุ่นวายอย่างเงี้ยครับไงก็ขอฝากไว้แล้วก็เทปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำแนวกันไฟกันไปเจอกันที่ตรงเขากระโจมที่ว่าขึ้นกันลำบากลำบากเลยผมจะพาขึ้นไปดูว่า ตำรวจที่อยู่กันข้างบนนั้นน่ะเขาลำบากกันขนาดแล้วไงเราไปเจอกันเทปหน้าครับ
โลกที่ดีกว่านี้ ชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันมีภาพที่งดงามอยู่ในใจ แม้ว่าเจอกี่ครั้ง ฉันก็จะสร้างสรรค์ ดื้อรั้น ให้สุดทาง ที่ดี